เต๋อใหม่ไม่พลาดช่วงเวลาดีๆ เกี่ยวก้อยทำบุญร่วมชาติด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หวานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของใหม่ดาวิกา กับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่หากมีเวลาว่างด้วยกันเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นภาพดีๆของทั้งคู่อยู่ด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวด้วยกัน หรือจะเป็นภาพของเต๋อกับการไปนั่งรอสาวใหม่ที่กองถ่ายแบบเจียมเจียมน่าเอ็นดู ต้องบอกว่าภาพดังกล่าวเป็นที่ถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าวันดีๆกับงานบุญใหม่กับเต๋อก็ไม่พลาดใหม่กับเต๋อก็ไม่พลาด ที่จะจับมือรับพรเพื่อเป็นสิริมงคลร่วมกัน กับภาพล่าสุดทำบุญที่ศาลหลักเมืองร่วมกัน บอกเลยว่าภาพดังกล่าวดีต่อใจมากๆ เพราะนอกจากจะหวานละมุนแล้วยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เพราะเต๋อจะคอยดูแลเคียงข้างใหม่อย่างสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆ เห็นภาพที่เป็นสิริมงคลของทั้งคู่แล้ว ก็อยากจะเห็นภาพดีๆต่อไปเป็นภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานแต่งงาน บอกเลยว่าหวานขนาดนี้ คาดว่าคงไม่นานเกินรอแน่นอน